สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stardew Valley อีกเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ออกจากบ้านกัน บรรยากาศวันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ไม่ต้องรดน้ำผักเลยนะคะ เก็บผักกันก่อนนะคะทุกคน เก็บเสร็จก็ขายเลยนะคะทุกคน ขายออกที่ผักที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ไปเอาอุปกรณ์กันดีกว่านะคะทุกคน เนี่ยนะคะ อุปกรณ์ตกปลา แล้วก็เอา อุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้ไปด้วยนะคะทุกคน เพื่อเราจะต้องใช้นะคะ เข้าไปให้อาหารไก่กัน อาหารยังไม่หมดเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเรา ไป เก็บอาหารไก่ก่อนนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหลังฟาร์มกันนะคะ เราจะแวะร้านขายสารก่อนนะคะทุกคน เราจะมาซื้อไก่อีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปอยู่เป็นเพื่อนกับ ไก่อีกตัวที่เราซื้อไปแล้วนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ร้านปิดอยู่นะคะ เราต้องรอเวลาก่อนนะคะทุกคน ระหว่างรอเราก็จะ ทำการตกปลาเล่นไปก่อนนะคะ ปลาหลุดไปแล้วนะคะทุกคน เราน่าจะเป็นคนที่ตกปลาไม่เป็นเท่าไหร่นะคะ ลองตกอีกรอบกันดีกว่านะคะทุกคน ปลาหลุดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตกไปเรื่อยๆจนกว่าร้านจะเปิดนะคะทุกคน ตอนนี้ร้านก็เปิดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้าไปที่ร้านขายสัตว์กันดีกว่านะคะ เรามาเลือกไก่กันนะคะทุกคน นี่นะคะ ซื้อเลยนะคะ 800 บาทนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะเอามาส่งให้เราเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาซื้อ นี่นะคะ เครื่องทำความร้อนให้ไก่ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้อากาศของแต่ละวันนะคะ อันนี้ก็คือที่ตัดขนแกะฟางประดับ นี่นะคะ ซื้อเลยนะคะ 1 อัน ซื้อเสร็จแล้วเราก็ออกจากร้านขายสัตว์แล้วก็ไปในเมืองกันดีกว่านะคะทุกคน ไปกันค่ะ เดินทางไปกันเลย เราไปเปิดถังขยะกันนิดนึงนะคะทุกคน ไม่มีอะไรเลย ถังนี้ก็ไม่มีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อเลยค่ะ เรามาเก็บของที่ชายหาดริมทะเลนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เรายังไม่ได้มีอะไรไปขายเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวแวะร้านขายปลานิดนึงนะคะทุกคน เราไม่เคยเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะคุณลุงคนนี้ก็จะเป็นคนขายอุปกรณ์ตกปลานะคะ นี่เบ็ด500 บาท แล้วก็มีอันนี้คือ ซุปปลานะคะ แล้วก็เบ็ด25 บาทนะคะ แต่เรายังไม่ซื้อนะคะทุกคน เพราะว่าเรายังมั่นใจในเบ็ดของเราอยู่นะคะ แต่ในอนาคตเราอาจจะซื้อนะคะทุกคน เราก็อาจจะอัพด้วยนะคะ แล้วก็อัพอุปกรณ์หลายๆอย่างนะคะ ทุกคนให้มัน ใช้งานได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินทางเก็บของฝั่งตรงข้ามกันดีกว่านะคะทุกคน ส่วนสะพานตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน มันเป็นสถานที่ตกปลานะคะ เดี๋ยวเราลองมาตกปลากันดีกว่านะคะทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมีโอกาสได้ปลาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ปลาติดเบ็ดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองตกดูก่อนนะคะ ปลาหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มตกกันต่อเลย ตกจนกว่าจะได้ปลานะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะคะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันอื่นเรามาตกต่อ ติดเบ็ดตัวที่3แล้วนะคะทุกคน ครั้งนี้ได้ปลานะคะ 2 นิ้วเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองตกไปเรื่อยๆนะคะ ได้ปลาตัวที่2แล้วนะคะทุกคน 1 นิ้วเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราตกไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรานะคะทุกคุณผู้ชม เพราะว่าปลาหลุดบ่อยมากเลยนะคะ หรือว่าเราตกปลาไม่เซียนก็ไม่รู้นะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่า เราแวะนิดนึงนะคะคุณผู้ชม เราจะแวะไปร้านช่างตีเหล็กนะคะ ปิดแล้วนะคะ งั้นเราก็กลับกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม เราลองตกปลาในเมืองกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่า ได้กระป๋องน้ำนะคะทุกคน อันนี้กินได้นะคะ เดี๋ยวลองตกอีกนะคะ เผื่อได้นะคะทุกผู้ชม ปลาหลุดอีกแล้วนะคะทุกคน เราว่าเบ็ดเราน่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามีโอกาสก็จะไป อัพเบ็ดกันนะคะ หรือว่าไปซื้อเบ็ดใหม่นะคะทุกคน ไปค่ะ ตอนนี้เรากลับบ้านกันเลยดีกว่า เริ่มจะมืดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองแวะตกปลาตรงนี้นะคะทุกคน ตกตรงไหนก็หลุดอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ มีโอกาสก็ค่อยไป จัดการกับเบ็ดเรานะคะ ตอนนี้ก็ตกเล่นๆไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราไม่ซีเรียสนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมืดมากแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเรารีบกลับฟาร์มกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้นะคะทุกคน มันจะไม่ปลอดภัยกับเรานะคะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราแวะดูไก่หน่อย ทักทายไก่ใหม่หน่อยนะคะ อ๋อ เขากำลังนอนอยู่นะคะทุกคน ตัวนี้ก็กำลังนอนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องทำความร้อนวางไว้เลยนะคะทุกคน จะได้ให้ความอบอุ่นกับไก่นะคะ ไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ออกจากบ้านไก่เลยนะคะ ไปบ้านเรากัน ก็เอาของไปขายก่อนนะคะทุกคน ของที่เราได้มาจากวันนี้นะคะ รวมถึงปลาด้วยนะคะทุกคน เราก็จะขายให้หมดเลยนะคะ ขายเสร็จแล้วเราก็เอาอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ไปเก็บในหีบกันดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าบ้านกันเลย แวะดูพยากรณ์อากาศนิดนึงนะคะทุกคน พรุ่งนี้เราจะได้เตรียมตัวถูกนะคะ พรุ่งนี้จะมีแดดตลอดทั้งวันนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้านอนกันเลย สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ขอบคุณที่รับชมคลิป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย